ตี๋รอนานเปล่า
ไม่นาน
แล้วเรื่องที่จะบอกคือเรื่องอะไรอ่ะ
หมอกจำได้ปะวันนี้วันอะไร
ก็วัน
เราเลิกกันเถอะ
ตี๋ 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 มึงรู้ตัวปะมึงพูดอะไรออกไปอ่ะ
รู้ดิ ตี๋ถึงคุยกับหมอกดีๆไง
กูไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมวะ
มีคนอื่นก็บอกกันตรงเหอะเป็นแม่หน่อยดิวะ ตุ๊ดปะเนี่ย
กูเนี่ยนะ มีคนอื่น
ถึงขั้นนี้แล้วยังต้องพูดอะไรอีกเหรอ
ไอ้ตี๋ มึงฟังกูก่อนนะ กูไม่เคยมีคนอื่น กูรักมึงคนเดียวนะเว้ย กูไม่เคยมีคนอื่นเลย แล้วมึงเอาหลักฐานอะไรมาพูดเนี่ย ว่ากูมีคนอื่น
พาผู้หญิงขึ้นห้องไปขนาดนั้นอะ ยังเอาหลักฐานอีกเหรอ คุยกันเรื่องรูลิ้นทุเรศว่ะ
ตี๋ มึงใจเย็นก่อนนะ มึงอะเข้าใจผิด
เนี่ย มันไม่ตรงรูอ่ะ
อ้าวยังไงอะ
ขยับขยับให้มันลงรูอ่าอ่าอ่านิดนึงนิดนึงค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ่ะ
กูรักมึงคนเดียว แล้วกูก็ไม่เคยมีใคร กูไม่เคยมีคนอื่นนะ ส่วนคนนั้นอ่ะ คือพี่แนเขาเป็นรุ่นพี่กูจริงๆส่วนเรื่องดูดูลิ้นลิ้นอ่ะ เดี๋ยวมึงรอดูตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวมึงจะรู้เอง นะ เชื่อใจกู ถ้ามึงอยากรู้อ่ะ ก็รอตรงนี้นะเดี๋ยวรู้เอง
หนึ่งสองหนึ่ง
You're my first kiss ที่ทำใจฉันสั่นจูบนั้นฉันจำมาจนวันนี้ You're my first kiss กลับมาจูบฉันสักที Oh baby kiss me one more time. You're my first kiss ที่ทำใจฉันสั่นจูบนั้นฉันจำมาจนวันนี้ Yeah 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 กลับมาจูบฉันสักที Oh baby kiss me one more time.
Happy Anniversary สามปีนะ
ขอบคุณมากนะหมอก ไม่เอา
โอ้อุตส่าห์ตั้งใจทำอ่ะ
โอ้ มามามา หมอกจำกระดาษแผ่นนี้ได้ปะ
ทำไมจะจำไม่ได้อะ นายเป็นมากกว่าโลกทั้งใบของเรา ขอบคุณ อะไรก็ตามที่ทำให้เรามาเจอกัน จะรออยู่ตรงนี้เสมอนะ
ขอบคุณจริงๆนะ ที่ไม่ลืมสัญญา ตี๋รักหมอกนะ
หมอกก็รักตี๋นะ อาตี๋ของหมอก
You're my first kiss ที่ทำใจฉันสั่น จูบนั้นฉันจำมาจนวันนี้